เอาล่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมเคิลนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยนะครับ นี่ กล่องนี้นะครับ ตัวต่อนะครับ ตัวต่อกล่องเล็กนะครับผม ก็งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะนะมันมีไม่กี่ชิ้นนะฮะแต่เราสามารถต่อมันเป็นอะไรก็ได้แหละ ก็ ผมคงจะไม่ต่อตามแบบนะฮะ เดี๋ยวผมขอลองต่อแบบผมเองแล้วกัน มันมีไม่กี่ชิ้นเอง เนี่ย มันมีอยู่แค่นี้ มีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ ไม่เต็มถุงด้วยซ้ำผมจะต่อตามจินตนาการตัวเองเลยก็แล้วกันนะฮะ มันมีอยู่แค่นี้เพราะนั้นต่อไม่ยากแล้วเนี่ย นี่ก็พอจะได้โครงรถละอืมนี่ได้ล้อแล้ว นี่แบบนี้นะฮะ แล้วก็อีกสี่ล้อ สามล้อ อืม แป๊บเดียวครับ อันนี้แป๊บเดียวไม่นาน โอเคเรียบร้อยนี่ ได้รถแล้วฮะ นี่ ล้อขยับได้นะจ๊ะ นี่ เล่นได้ขยับได้นะฮะ อืม แป๊บนึงนะ ผมว่าผมต่ออย่างนี้ดีกว่า นี่เป็นกระจก ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ น่าจะได้นะ น่าจะดีกว่า อืม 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 นี่ เฮ้ย อืม มานี่เป็นไง ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ นี่ อย่างนี้ อันนี้ตรงนี้ นี่ ผมว่าอย่างนี้ดี ว่า แต่ว่า ว่า ต้องผิดที่ อืม อืม ผมว่าแต่อันเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรวะ ผมก็ ต่อตัวรถไปหมดแล้วนะมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้ต่อเข้าไปไม่ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันให้มาทำอะไร ก็จะต่อออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวรถก็มีแค่นี้แหละ นี่ นี้นะฮะ แบบนี้นะครับ มีประมาณนี้ ก็หนักอยู่มันหนักยาง โอเคนะครับ ก็ สำหรับตัวต่อรถก็จบแค่นี้นะ มันมีแค่นี้ อืม แบบนี้แล้วกันนะ โอเคนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ และอยากให้มีคลิปอะไรอีก อยากให้เล่นเกมอะไรอีก อยากให้ทำคลิปรีวิวอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าจะพิมพ์หาช่องผมพิมพ์ว่าพี่ไมเคิลเกม พี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ ย้ำนะครับ พี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ บายบายครับ เย่